สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูการเคลื่อนที่ของสปริงกรณีที่เราคิดมวลสปริงด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าคงไม่ได้มาทดสอบพวกเรานะครับ มันค่อนข้างซับซ้อนแต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เรียนฟิสิกส์แล้วก็คนที่สนใจวิชาฟิสิกส์จริงๆนะครับมาดูครับปรากฏการณ์เป็นแบบนี้ครับ มีสปริงอันหนึ่งนะครับอาจารย์ก็ เอามาให้เราดูแล้วก็ผูกกับมวล m เล็ก โดยปกติเราไม่ได้คิดมวลสปริงใช่ไหมเราก็ใช้กฎนิวตันอธิบายใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับโดยที่ซิกมา F เนี่ยถ้าจับมันยืดออก นะเวบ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  นี่ m เนี่ย มวลตัวนี้มันยืดออกเป็นระยะทาง เราเอาแกนอ้างอิงเป็นจุดกึ่งกลางนี้ก็แล้วกันมวล ระยะทาง x มันก็จะมีแรงดึงกลับ kx ใช่ไหม F เท่ากับลบ kx ไอตัวเนี้ยแรงตามกฎของฮุกใช่ไหม มีทิศทางตรงข้าม นะครับแล้วเราก็แทนค่าเข้าไป ในซิกมา f นี้จากนั้นเราก็ได้สมการออกมาเป็น dx ยกกำลัง2 by dt กำลัง2บวกโอเมก้ากำลัง2 x เท่ากับ0อันนี้อาจารย์ทบทวน โดยที่โอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย square root k ส่วน m นั่นเอง โอเคไหมครับ คราวนี้ถ้าเราคิดมวลสปริงด้วยสปริงนี่เป็นตัวใหญ่ มวล m ใหญ่เนี่ยนะครับ มวลสปริงเนี่ยนอกจาก คิดมวลเนี่ยมันนอกจากไอตัว m ที่เคลื่อนที่แล้วมันยังมีตัว m ใหญ่เคลื่อนที่ด้วยเพราะฉะนั้นโจทย์มันซับซ้อนมากขึ้นในกรณีที่ซับซ้อนแบบนี้นักฟิสิกส์เขาจะไม่ใช้ เวกเตอร์แบบนิวตันมาแก้นะครับเขาจะใช้ กฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ กฎการอนุรักษ์ กล่าวว่าไงครับกฎการรักพลังงานพลังงานไม่สูญหายใช่ไหมไม่เกิดขึ้นใหม่เพียงแต่เปลี่ยนรูปไปเพราะพลังงานรวมจะต้อง คงที่เสมอ นะครับเมื่อมันคงที่เนี่ยมันนำมาสร้างสมการได้นะถ้าเรามีความรู้เรื่อง math นั่นก็คือถ้า diff มันปุ๊บมันจะเป็นศูนย์เลยถ้า diff เทียบเวลาเพราะว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาไงมันคงที่โอเคไหมเพราะอาจารย์ตั้งสมการขึ้นมาเป็นสมการที่1แบบนี้แหละ หน้าที่ของเราก็ต้องไปหามาแหละว่าไอ้ e total เนี่ยมันคืออะไร ก็มาพิจารณาดูครับนิสิตว่า e total คืออะไร อันแรกเลยก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นจากสปริงแหละใช่ไหม e total เนี่ยก็จะเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นจากสปริง EP บวก พลังงานจลน์จากมวลเคลื่อนที่อันนี้ EK ใช่ไหม พลังงานจลน์เนี่ยมันมี2อันนะมันมีมวลอยู่เคลื่อนที่อยู่2อันอันแรกคือมวล m เล็กอีกอันหนึ่งคือมวล m ใหญ่ของสปริงเพราะฉะนั้นอาจารย์แตกเป็น2เทอมนะ อันเนี้ย กับมู EKS ก็แล้วกันอันนี้คือ3เทอมของ E total นะครับ ของเรา ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเรียนมา1ส่วน2 kx กำลัง2ถูกไหม ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาก็เราเรียนมาเยอะ1ส่วน2 mv กำลัง2เมื่อ v คืออะไร v คือการเคลื่อนที่ของ มวล m เนี่ยนะครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือปัญหาเพราะฉะนั้นอาจารย์จะแยกมาคิดต่างหากนะเพราะอาจารย์จะตั้งสมการนี้ไว้ก่อนนะเป็นสมการที่2นะครับพอได้ทุกตัวแล้วอาจารย์จะมาแทนในสมการที่2แล้วก็เอา2เนี่ยไปแทนใน1เอาละนั่นแหละคือทางของเราที่ไปนะครับ เวลาฟิสิกส์คิดเนี่ยเขาจะต้องใคร่ครวญพิจารณาแบบนี้แหละนิสิตครับ เหตุการณ์ปรากฏการณ์เป็นยังไงไอเนี่ยขดเดียวสมมตินะสมมติว่ามันมีกี่ขดก็ไม่รู้อะแต่อาจารย์สนใจขดเดียว ถ้าขดเดียวอันเนี้ยยาว s ก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ขดเดียวอะอาจารย์สนใจประมาณ s เนี่ยจากความยาวจากนี่ถึงเนี่ยนะครับ s เนี่ย ปรากฏว่าเมื่อยืดออกเนี่ย ช่องนี้มันเปลี่ยนไปเป็น s บวก ds สมมตินะเนี่ยเห็นไหมมันยืดออก s บวก ds เนี่ยเห็นไหม s จาก s ยืดมาเป็น s บวก ds เนี่ยคำถามของเราคือแล้วไอ้ความเร็วมันเท่าไหร่ทำไมต้องความเร็ว ก็เพราะว่าเรามีองค์ความรู้เบื้องต้นของเราว่าไอ้ EKS เนี่ยมันได้เท่ากับ1ส่วน2 m ใหญ่ใช่ไหม m ใหญ่แต่ว่าเราจะคิด m ใหญ่ด้วยกันทั้งหมดไม่ได้เราต้องคิดเป็น dm เล็กๆ dm เล็กๆสมมุติว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็น dm เล็กๆของอาจารย์เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อันนี้เป็น dm ที่มันยาวออกเนี่ยds นะครับยาวออกเนี่ย ds โอเคไหมไอ้ dm เล็กๆเนี่ยมัน ตัวที่เราสนใจ จริงๆอาจารย์วาดแบบนั้นก็ไม่ถูกเพราะว่า มันจะต้องเริ่มจากสนใจตัวไอ้ตรงเนี้ยตัวเล็กๆไอ้ ds ที่มันเนี่ย dm เล็กๆเนี่ยที่มันยืดออก ds เนี่ยเห็นไหมครับ dm เล็กๆเนี่ยที่มันยืดออก ds เนี่ยที่อาจารย์สนใจนะครับ dm คูณกับความเร็วของไอ้ตัวเนี้ยสมมุติว่าอาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็น vs ก็แล้วกันดีไหม vs นะไอ้ตัวเนี้ยมันมีความเร็ว vs เอาสีแดงดีกว่า เนี่ย dm เล็กๆเนี่ยมีความเร็ว vs ไอ้นี่มีความเร็ว v คนละตัวนะ มันก็คือ vs ยกกำลังสองนี่คือพลังงาน ของมวล ถ้าเราต้องการทั้งหมดพลังงานจลน์ของมวลสปริงทั้งหมดเราก็ต้อง integrate โอเคไหม integrate จากไหนถึงไหนก็ต้อง integrate จาก s เนี่ยไปถึง L เลย L คืออะไรอ่ะก็ เราก็ต้อง L คือให้ L เป็นความยาวของเส้นลวดความยาวของสปริงทั้งหมด เรา integrate S เห็นไหมเห็น S ไหมจากนี่ถึงเนี่ย S เนี่ย ที่เราสนใจเนี่ย เนี่ยไอเนี้ย S S ที่สนใจเห็นไหม S ตรงนี้แปลงมาเป็นตรงเนี้ย S ตัวเนี้ย integrate ไปถึง L ปุ๊บก็แสดงว่า ถ้า S มาถึง L เนี่ยมันก็จะขยาวออกไปไปถึงปลายตัวนี้พอดีเห็นไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่า S เป็นอะไร สมมติในเอกสารประกอบการสอนก็แบ่ง S ออกเป็น 3 ส่วนอย่างนั้น แต่นี่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงว่าแบ่งออกเป็นกี่ส่วนใช่ไหม เพราะ integrate ตรงนี้เราก็ต้อง integrate จาก 0 ถึง L มันก็จะได้เต็มในนี้พอดี integrate S เนี่ยความยาวของสปริง S เนี่ย integrate จาก S จาก 0 ถึง L มันก็จะได้สปริงทั้งหมดที่ยืดออกพอดี เข้าใจยัง โอเค ไปต่อนะ ปัญหาต่อไป ไอ้ D ไอ้ VS เนี่ยมันมี 2 ปัญหาเนี่ย VS คืออะไร แล้วก็ไอ้ DM เนี่ยคืออะไร เขาก็คิดต่อ นิสิตครับ พิจารณา ความหนาแน่น ของสปริง ที่คงที่ โอ้โห ตัวหนังสือ ไม่ฟังนี่อ่านไม่ออกแน่นอน พิจารณาความหนาแน่นของสปริงที่คงที่เราจะพบว่า rho เนี่ยคืออะไร คือมวลของสปริงหารด้วยความยาว L ของสปริง นะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า ds ที่มันเนี่ย dm เล็กๆของอาจารย์ที่มันยืดออก ds ก็แสดงว่าเป็น dm ส่วน ds ถูกไหม เนี่ยสีเขียวเล็กๆเนี่ยมันยืดออก นั่นหมายความว่าอาจารย์เอาตัวเนี้ย เอาสมการเนี้ย ย้ายข้างนะ ก็จะได้เป็น dm เท่ากับ rho ds เก็ตยัง นี่ไง มันจะเหมือนเห็นไหมอาจารย์จะแทนในนี้ได้แล้วนะ ไอตัวต่อไปคือ vs vs ก็มันคืออะไรล่ะ vs เขาเนี่ย vs เนี่ยมันแปรผันตรงกับ v นะ เพราะว่าถ้าไอ v เนี่ยมันเคลื่อนที่หดเข้ามา vs ก็จะหดเข้ามาตามใช่ไหมแต่ปัญหาคือมันไม่ได้เร็วเท่า v อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้น vs เนี่ยมันจะแปรผันตรงกับ v v คือความเร็วของมวล m นะครับ แล้วทำยังไงมันถึงจะนี่ คิดดูนิสิตครับ จะเห็นว่ามันแปรผันตรงด้วยอัตราส่วน เท่ากับ s ส่วน l ทำไมอาจารย์รู้ลองแทนค่า s ตัวนี้เท่ากับ L สิ ที่จุดนี้นะ ถ้าแทน s เท่ากับ L integrate มาถึงจุดนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าไอตัวที่เหลือเนี่ย vs จะเท่ากับ v พอดี ซึ่งถูกต้อง โอเคไหม ได้แล้วนะ อาจารย์เอาไปแทนใส่นี้นะครับ เอาละ แทนค่าเข้าไปเลยคราวนี้ เราจะได้ EKS เท่ากับ1ส่วน2ดึงมาข้างนอก integrate dm คืออะไรครับ rho ds เห็นไหมครับ นี่ integrate 0ถึง L rho ds vs ก็คือ s ส่วน L v เห็นไหมยกกำลังสอง ตายแล้วคณิตศาสตร์มาเลยคณิตศาสตร์มาเลย โลคงตัวดึงออกมาข้างนอก integrate ds อันนี้เป็น s กำลังสอง l กำลังสอง v กำลังสองดึงออกมาข้างนอกโอเคไหม v กำลังสองดึงมาข้างนอกนะ L กำลังสองก็ดึงมาข้างนอกได้ โลส่วน 2 L กำลังสอง V กำลังสอง integrate S กำลังสอง ds เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็จะได้เป็น โลส่วน 2 V กำลังสอง L กำลังสอง integrate 0ถึง L นะก็จะเป็น S กำลัง3ส่วน3 0ถึง L โอเค อันนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่คณิตศาสตร์ไล่ไปเลยก้มหน้าทำก็จะได้เป็น1ส่วน6โลคืออะไรโลคือมวลส่วนความยาวเห็นไหม v กำลังสอง หารด้วย l กำลังสอง s กำลังสามแทนค่า l แทนค่าขอบเขตเข้าไปก็เป็น l กำลังสาม ส่วนไม่มีส่วนแล้วเพราะอาจารย์ดึงไอ้3มาคูณกับ2แล้วโอเคไหมครับ คณิตศาสตร์ต่อตัดหมดเลยเห็นไหม l กำลังสามตัดกับ2ตัวนี้ โอเคเพราะฉะนั้น E K S ของอาจารย์ก็จะเป็น1ส่วน6 m v กำลังสอง โอเคอาจารย์ให้เป็นสมการที่3ไหมที่3ไหม เอา3เนี่ยไปแทนในสมการที่2แล้วก็แทนในสมการที่1พรวดเดียวเลยโอเคไหม แทน3ใน2แล้วแทน ใน1อันนี้เป็นการทำฝึกทำอย่างเป็นระบบนะครับเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ d by dt ของ EP คือ1ส่วน2 kx กำลัง2 ek คือ1ส่วน2 mv เล็กกำลัง2โอเคไหม อีกตัวหนึ่ง eks เพิ่งหามา1ส่วน6 m ใหญ่ v กำลัง2โอเค เท่ากับ0นะครับ diff เลย diff เลยตรงนี้ต้องระวังคณิตศาสตร์ chain rule มาเลยกฎที่อาจารย์บอกว่าสำคัญมากเลยการ diff 1ส่วน2 k 2x เห็นไหมเนี่ย x กำลัง2ได้ 2x dx by dt นั่นเองโอเคบวก1ส่วน2โอ้อันนี้ยืดยาวเนาะอาจารย์ดึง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 อย่างนี้ก่อนได้ไหม ดึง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  M คิดในใจได้ไหมหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะคิดในใจ นี่ก็เป็น3โอ้คิดเพราะอาจารย์ทำมาแล้วไง <laughs> m บวก m ส่วน3โอเค อันนี้ดิฟตัวนี้ก็ได้เป็น 2v ใช่ไหม 2v dv by dt โอเคไหมเท่ากับ0นั่นเองนะครับ นิสิตครับอันนี้ก็คือ v นั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้น v ตัวนี้ก็ตัดกับ v ตัวนี้ออกไป โอเคไหม โอเคโอเคโอเค2ตัวนี้ก็ตัดกับ2ตัวนี้ออกไป2ตัวนี้ก็ตัดกับ2ตัวนี้ออกไปเพราะฉะนั้นสมการบรรทัดต่อมาของอาจารย์คือ k x จบ บวก m บวก m ใหญ่ส่วน3 dv ก็คือ dx กำลัง2 by dt นั่นเองอ๋อรวบรัดนิดนึงนะคลิปมันจะยาวเกินนะครับ นิสิตครับเห็นอะไรไหมครับเนี่ยย้ายข้างสมการสวยๆได้อะไรครับ ได้ d กำลัง2 by dt กำลัง2บวกอาจารย์ย้ายตัวนี้ไปหารเขาได้ไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม m ส่วน3เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ย้ายไปหารนะได้นะคนฝั่งศูนย์ก็หารตลอดไงครับ x เท่ากับ0นี่คือสมการอะไรใครที่ get นี่คือสมการ simple harmonic ใช่ไหม simple harmonic equation นั่นเองโดยที่ก้อนนี้ก็คืออะไรเอ่ย โอเมก้ายกกำลังสอง โอเมก้ากำลังสองเท่ากับก้อนนี้นั่นก็คือโอเมก้าเดียวก็คืออะไรครับ square root k ส่วน m บวก m ใหญ่ส่วน3นิสิตครับ เปรียบเทียบกับ ไม่คิดมวลสปริง เห็นไหมต่างกันไหม แสดงว่า โอเมก้าคือความถี่เชิงมุมใช่ไหมอัตราเร็วเชิงมุมใช่ไหม อัตราเร็วเชิงมุมเนี่ยมันลดหรือเพิ่มครับถ้าคิดมวลสปริง ลดลง โอเค ลดลงเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปเทียบดูถ้าคิดมวลสปริงกับไม่มีหมายถึงทดลองนะครับ ดูว่ามันตรงตามไปนี่ของเราไหมนะครับ โอเคแต่ตัวที่เปลี่ยนไปคือโอเมก้าอะไรเห็นชัดเลยนะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ